สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง ราคาบ้านกำลังลง กำลังลง นะคะ เราก็คอยดูค่ะ เราก็คอยดูนะคะ เราคอยดูนะคะว่า จะลงไปขนาดไหน ตอนนี้ลงมา ครึ่งราคาตั้งแต่พี่จุ๋มเช็คเมื่อ 2-3 เดือนนะคะ ลงมา ครึ่งราคา ว้าว <laughs> ตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้พี่จุ๋มดูนะคะ บ้าน สี่ห้องนอน สี่ห้องนอน ประมาณ 300,000นะคะ 300,000 ปอนด์ ตอนนี้ลงมาครึ่งราคาแล้วค่ะ นะ ลงมาครึ่งราคาแล้วค่ะโดยทั่วๆไปนะ ตอนนี้บ้านกำลังไหลลงเข้ามาสู่ ตลาดบ้าน โอ้โห เฮ้ ท่านเนี้ย พี่ว่ามันจะลงไปกว่านี้อีก เพราะว่าคน ตอนนี้วันนี้อากาศหนาวค่ะ ข้างนอกนี่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะกระดาษหญ้าเยอะเนี่ยเป็นเกล็ดน้ำแข็งหมด นะคะ แล้วก็นิ่งนะไม่มีลมเลยค่ะ นะคะ คือ ตลาดบ้านเนี่ยเป็นไปตามที่พี่จุ๋ม คิดไว้นะคะ แล้วก็เป็นไปตาม สถานการณ์ตลาดบ้านทุกๆ10 ปี ตอนนี้มันรอมานานแล้วค่ะนะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยพอดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บ คนไม่มีเงินส่งค่าบ้านนะคะก็อย่างที่เล่าให้ฟัง เศรษฐกิจ คนไม่มีกำลังซื้อค่ะนะคะ คนไม่มีกำลังซื้อ แล้วไอ้ที่ ตอนแรกน่ะ คนเขาก็ไปกู้เงินใช่ไหมคะไปไม่ใช่เฉพาะว่าไปกู้เงินมาซื้อบ้านนะ คนบางคนไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะแรกๆอะ่ะ แต่ว่าเขาไปเขาเรียกอะไรไปเอา mortgage ออกมาปรับปรุงบ้านให้สวยงามอะ่ะ ก็คิดว่า ราคาบ้านมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะปรากฏว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ ไปเอา mortgage ออกมาเพื่อมาปรับปรุงบ้าน ปรากฏว่าพอปรับปรุงเสร็จ ราคาบ้านตกค่ะ ราคาบ้านดิ่งแล้วค่ะ ดิ่ง ดิ่งตอนนี้ก็ เอาเก็บไว้ไม่ได้สิ ใช่ไหมเอาเก็บไว้ไม่ได้ ราคาบ้านประมาณ4ห้องนอนเนี่ยนะ ตอนนี้เนาะออกมาเพียบเลย5ห้องนอน6ห้องนอน7ห้องนอนออกมา ราคาประมาณ150,000เอง เมื่อก่อนที่พี่จุ๋มเช็คกันนะ ในระยะ ตั้งแต่ปีที่แล้วพี่จุ๋มเช็คตั้งแต่ปี ที่แล้ว มันราคา300,000 400,000ตอนนี้ลงมาเหลือ150,000พี่บอก โอ้โหเฮ้ลงมาครึ่งราคาแล้วค่ะ นะดูซิมันจะลงต่อไป <laughs> เรามีเงินเก็บไว้เราไม่เสียเนี่ยนะคะเรามีเงินเก็บไว้เราไม่เสียเราก็คอยดูพี่ทีแรกพี่นึกว่าโอเค ซื้อหลังหนึ่งอะไรเงี้ยก็พออะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าเราต้องมีเงินกินข้าวอะนะ <laughs> จะไปซื้อบ้านหมดก็กระไรอะไรเงี้ยนะ เฮ้ยแต่ปรากฏว่า โอ้ยตอนนี้ตลาดบ้านน่าสนใจมาก คือซื้อไว้สักสองหลังอะไรเงี้ยนะมันไม่รู้อะนะแต่ว่ามันต้องมีคนเช่าอะนะถ้าไม่มีคนเช่าจะซื้อไว้ทำไม <laughs> พี่ก็แปลกใจคือเงินในแบงก์ตอนนี้มัน ไม่มี มันดอกเบี้ยมันไม่สูงอะค่ะ แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยมันกำลังจะเริ่มขึ้นไปขึ้นไปยิ่งดอกเบี้ยสูงเท่าไหร่ก็บีบให้เจ้าของบ้านเนี่ย โอ้เดี๋ยวแหมมัวแต่ฝอยนะคุยชวนเพื่อนก่อนชวนเพื่อนก่อน นะคะชวนเพื่อนก่อน นะคะ ก็ คือว่า เราก็ เนี่ยค่ะเอาพอสมควรเอาพอสมควร นะคะ คือ เวลาเราทำการวิจัยนะคะ research เรื่องบ้านเนี่ยเพราะพี่ไปลงชื่อไว้เนี่ยโอ้โหบ้านมาหาพี่เพียบเลย มาให้เลือกเลยค่ะ เนี่ยนะคะมาให้เลือกเลย นะพี่ก็อยากมี คือเงินเรามัน เงินเราเนี่ยไอ้ค่าเงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้ค่าเงินในแบงก์เราเนี่ยลดลงลดลงนะคะ เอาไปซื้อของอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ถ้ามันลงสุดโต่งนะคะยิ่งมันยิ่งราคาลบนะไม่มีคนซื้อเนี่ยนะ ราคามันลบนะฮะราคามันติดลบเนี่ย น้องจะได้บ้านแบบถูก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 อดใจไว้ค่ะอดใจนะอาจจะได้บ้านหลายหลัง <laughs> อาจจะได้บ้านหลายหลังนะ เพียงแต่รอเขาเรียกอะไร อยู่ให้เย็น อะไรนะฮะรอให้เป็นนะฮะเย็นเย็นให้ได้นะแล้วเราจะไม่เขาเรียกอะไรไม่ทำอะไรตามอารมณ์ นะฮะมันจะเป็นไปตาม พรหมลิขิต <laughs> ไม่ใช่พรหมลิขิตแต่ตัวเราลิขิต ไม่ใช่พรหมลิขิตนะตัวเราลิขิต นะ รอใจเย็นๆนะให้ลงไปให้มันติดลบไปเลยไอ้บ้านราคาบ้านมันติดลบเลยตอนนี้มันลงมาครึ่งราคาแล้วมันจะลงไปอีกไหมเนี่ย มาทายกันสนุกสนุกค่ะนะฮะเดี๋ยวพี่จุ๋มจะออกมาเรื่อยๆจะเช็คทุกๆบ่อยๆเนี่ยนะพี่ไอช่วง พฤศจิกาธันวาเนี่ยพี่จุ๋มก็เช็คราคาบ้านนะ เพราะว่าจำเป็นต้องรู้ว่ามูลค่าบ้านมันเท่าไหร่อะค่ะ ปรากฏว่าแค่เข้าไปเช็คกันแล้วก็ไปทำงานวิจัยนิดหน่อย โอ้โหเฮ้ตอนนี้บ้านไหลเข้ามาเลยค่ะ บ้านไหลให้เข้ามาเลือก นะคะ ก็ทีแรกมัน300,000ตอนนี้เหลือ150,000 150,000นี่เพียบเลยนะ แสดงว่าอะไรแสดงว่า คนต้องการขายบ้านอย่างมากเลยนะแล้วก็จะต้องการขายต่อไปอีก นะคะ เนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย โอเคนะคะก็ขอให้ผู้ที่มีบุญวาสนาได้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัตินะคะสมบัติ ผัดกันชม โอเคนะคะ ถ้า ไม่งั้นก็ลองไปเช็คเมืองไทยด้วยนะเพราะว่าสถานการณ์บ้านเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเรื่องสงครามมันเข้ามานะคะก็อย่าลืม มีอาหารเก็บไว้นะ จะพวกแป้งนะคะพวกถั่วนี่เก็บไว้ได้ หลายปีสวัสดีค่ะไม่ทราบน้องอะไรนะคะเสื้อสีชมพูมีผ้าพัน ศีรษะนะคะยังไงก็คอมเมนต์พี่จุ๋มนิดนึงขอบพระคุณค่ะตอนนี้ราคาบ้านกำลัง ลงค่ะกำลังลงนะคะเพราะว่าสภาพสงคราม สภาพเศรษฐกิจ นะคะ ดอกเบี้ยกำลังขึ้นคนที่ไปกู้เงินบ้านมาตกแต่งบ้านน่ะ พอตกแต่งก็จะได้ขายแล้วค่ะนะคะก็ดูซิว่าตอนนี้มันลงไปครึ่งราคาแล้วค่ะจาก 300,000นะคะแถวอังกฤษ แถวเมืองไทยก็เป็นยังไงก็คอยดูนะคะไปจ้องกันดูว่าที่ดิน ถูกๆจะออกมาให้ซื้อกันไหมมีบ้านดีๆสวยๆออกมาขายกันไหมเพราะว่า พวกคนที่ไปกู้เงินแบงก์มาตกแต่งบ้านอะไรเนี่ยเขา ดอกเบี้ยมันขึ้นนะพอดอกเบี้ยมันขึ้นปั๊บ ทำไมดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยขึ้นเพราะว่ามันสู้กับค่า เงินเฟ้อค่ะเงินเฟ้อ เมื่อก่อนนี้เราเคยซื้อไข่หนึ่งแผงเนี่ย นะคะ12ลูกเนี่ยประมาณ 50 p ตอนนี้มันขึ้นไป2ปอนด์50 3ปอนด์50มันขึ้นอยู่กับ free range หรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราเช็คสิ่งเหล่านี้เราจะรู้ว่าตลาดบ้านมันลดราคาลงไปเรื่อยๆนะแล้วถ้าเรามีเงินเก็บเนี่ยเราไปเก็บไว้ในแบงก์มันก็ไม่มี ไม่ค่อยมูลค่ามันจะลดลงอะค่ะยิ่งเราอยู่ไปนานๆนะฮะ สมมติมีเงินเก็บสัก500,000นะสมมติเรามีเงินเก็บ500,000นะคะเงินเก็บ500,000เนี่ยถ้าเราเก็บไว้อีก10ปีเนี่ยมันอาจจะไม่มันจะไม่ใช่500,000ละเพราะว่า อย่างค่าไข่เนี่ยมันขึ้นไปอีก จาก50 p เป็น3ปอนด์อย่างเงี้ยมันขึ้นไปตั้งหลายเท่าเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมูลค่าในธนาคารเงินในธนาคารของเราเนี่ยมันลดลงค่ะนะคะมันลดลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาทางที่จะไปลงทุนอย่างอื่นซึ่งมันมีแต่ทางจะขึ้นอย่างเช่นถ้าเรามีบ้านไว้เนี่ยถ้าเราเอาไปขายอีก10ปีเนี่ยบ้านมันจะมูลค่าจะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าบ้านที่อังกฤษเนี่ยเขาไม่ได้สร้างออกมาเยอะๆ เขาป้องกันตลาดบ้าน พังว่างั้นเถอะนะฮะมันไอความต้องการของบ้านเนี่ยมันมีมากอยู่แล้วแหละนะ คนอังกฤษเขาถึงย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่เมืองไทยไปอยู่ อัลจีเรียนะคะไปอยู่โครเอเชียไปอยู่ที่อื่นนะคะที่มันแบบ คนที่เขามี pension กันนะเห็นไหมว่าคนอังกฤษ คนญี่ปุ่นย้ายไปอยู่เมืองไทยเนี่ยเพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะมูลค่าไอ้เงิน pension เนี่ย มันตายตัวนะคะอยู่อังกฤษก็ไม่พอกิน <laughs> กลับไปเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะอาหารการกินมันถูกเพราะเราปลูกผลไม้ได้ตลอดทั้งปี โอเคนะคะ ถ้าไม่มีคำถาม พี่จุ๋มจะออกมาดูบอกสถานการณ์เนี่ยค่ะเรื่องบ้านเนี่ยนะที่ดินซื้อไว้เถอะพี่ว่ามันไม่เสียหลายนะคะแต่อย่าเพิ่งรีบค่อยๆดูนะคะเงินเรายังมีอยู่ ค่อยๆดูนะคะมีแล้วค่อยๆซื้อ ค่อยๆตัดสินใจนะคะเพราะคนเราเนี่ยอย่างพี่จุ๋มเนี่ยไม่ได้ทำงานแล้วอะใช่ไหม ทำก็นิดหน่อยได้เงิน Facebook นิดหน่อยนะคะก็ไปเรื่อยๆแล้วก็มี pension เข้ามาอย่างเงี้ยนะ เราก็ควรจะหาทาง เพิ่มมูลค่าในทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่นะคะทุกท่านนะคะมีโอกาสซื้ออะไรไว้ให้มันเปลี่ยนเป็น เป็นทรัพย์สินที่มากขึ้นในอนาคตมันก็ไม่เสียหลายนะคะ โอเคค่ะ ถ้าไม่มีคำถามนะคะ พี่จุ๋มก็จะไปแล้วค่ะนะคะ แล้วยังไงเจอกันในวิดีโอหน้า ตอนนี้มาอัปเดตสถานการณ์บ้านค่ะ ทั้งสองประเทศค่ะ ทั้งประเทศไทยประเทศอังกฤษ นะคะ เราก็มาดูกัน โอเคนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ คนไหนชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ เก็บไว้ดูสถานการณ์อัปเดตค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วมีอะไรดีๆจะมาแชร์กันอีกนะคะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ